ดูหมาที่น่ารักของฉัน เจ้ามีตังของฉัน โอ้โห มีตังของแม่ ทำไมน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้คะลูก ไปนอนน้ำขี้โคลนนะคะ อ๋อ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ไม่เลียว ไม่เลียวไม่ลั่นแล้วค่ะ แต่ว่าสายยางนะสิคะ สายยางสายน้ำจะต้องกระหน่ำไปที่ตัวของหนู เบิดค้ำสีว่าวเลยจริงๆเลยลูกเอ้ย เอาตามสบายค่ะลูกค่ะ เย็นนี้ค่อยว่ากันนะคะลูกก่อนขึ้นบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นกลางวันนี้แม่จะไม่ให้หนูขึ้นบ้าน แม่เหนื่อยแม่ขี้เกียจล้างล้างทีเดียวตอนเย็นนะลูกนะ เอาตามสบายเลยค่ะลูก อ่าจัดไปเลยค่ะ อ่ะเอาสะดวกอือสุดๆนาน ความสุขของหนูใช่ไหมคะ แต่ความทุกข์ของแม่โอ้โห อ่ะจัดไปลูกอ่ะจัดไปค่ะ สนุกไปค่ะ สนุกอันน่ะสนุกสนานไปค่ะ อ่ะ ตามสะดวกเลยค่ะลูกค่ะ สนุกสนาน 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 หลังจากแช่น้ำ สบายใจเฉ่ำแล้ว ก็วิ่งเล่นดินสนุกสนาน สนุกสนานของเขา <laughs> ปล่อยค่ะลูกแม่ปล่อยค่ะ เพราะถ้าหนูอยู่กับแม่นะหนูก็จะกวนแม่กัดแข้งกัดขา นั่นนั่นอย่ามา กรุณาอย่ามา กรุณาอย่ามา กรุณาอย่ามาอย่ามาหาแม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอยู่ข้างล่างอะไรดีแล้ว อยู่ข้างล่างดีแล้วไม่ต้องขึ้นนะ แม่ไม่อนุญาต แม่ไม่อนุญาตเด็ดขาดไม่ต้องขึ้นบ้านเลยไม่ต้องทำท่าจะขึ้นเลย